ครอบครัวหนึ่งในเมืองโพรวิเดนซ์สหรัฐอเมริกาได้รับอุปการะลูกสาวคนเล็กที่พวกเขารักมากที่สุดมาจากประเทศไทย และเมื่อลูกสาวคนนี้เติบโตขึ้นเธอก็ได้ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยชื่อดังในประเทศไทย เรื่องราวของครอบครัวนี้ที่เชื่อมโยงกับประเทศไทยได้ถูกตีพิมพ์ลงในนิตยสารและเริ่มเป็นที่สนใจจนกลายเป็นหัวข้อสนทนาของผู้คนมากมาย เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่ สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันชื่อเอมิลี่จอห์นสัน อายุ ห้าสิบสาม ปี เป็นเจ้าของร้านอาหารในเมืองโพรวิเดนซ์สหรัฐอเมริกา และเป็นคุณแม่ของลูกสี่คนค่ะ ดิฉันรักลูกทุกคนยิ่งกว่าชีวิตตัวเอง แต่คนที่ดิฉันรักเป็นพิเศษ คือพิมดาวลูกสาวคนเล็กของดิฉัน จริงๆ แล้วพิมดาวไม่ใช่ลูกแท้ๆของดิฉัน แต่เป็นลูกที่ดิฉันเลี้ยงดูด้วยหัวใจ เธอเดินทางจากประเทศไทยมายังสหรัฐอเมริกาตอนอายุสามขวบ และได้มาเป็นลูกสาวคนเล็กของดิฉัน พิมดาวเติบโตขึ้นในครอบครัวคนผิวขาวด้วยรูปลักษณ์ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมายระหว่างนั้น แต่เธอก็สามารถเอาชนะได้ทั้งหมด และในที่สุดก็สามารถเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยด้านการประกอบอาหารที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของอเมริกาได้สำเร็จ เมื่อไม่กี่เดือนก่อนพิมดาวได้เข้ามาปรึกษาดิฉันอย่างระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน ซึ่งเป็นโอกาสที่จะได้ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ พร้อมทั้งมีเงื่อนไขที่ดีมากในเรื่องของค่าครองชีพและค่าเล่าเรียน พวกเราทางครอบครัวต่างก็บอกว่า แน่นอนว่าต้องไปสิ เงื่อนไขดีขนาดนี้จะลังเลอะไรอยู่ แต่พิมดาวกลับอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งและไม่สามารถตัดสินใจได้เสียที เหตุผลก็คือโรงเรียนที่พิมดาวจะไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนั้นเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย บอกตามตรงว่าเมื่อได้ยินข่าวนี้ดิฉันรู้สึกสับสนมาก เพราะดิฉันไม่มีความประทับใจที่ดีต่อประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่ทอดทิ้งพิมดาว ดังนั้นเมื่อพิมดาวบอกว่าจะไปประเทศไทยดิฉัน จึงถามเธออย่างระมัดระวังว่าทำไมต้องเป็นประเทศไทยด้วยล่ะ ไม่มีประเทศอื่นแล้วเหรอ แม้ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดัง แต่ดิฉันก็กังวลว่าพิมดาวจะได้รับความเจ็บปวดหากไปที่นั่น จริงๆ แล้วครอบครัวของเรามีเหตุผลที่ชัดเจนสำหรับปฏิกิริยาเช่นนี้ ย้อนกลับไปในตอนนั้นพิมดาวต้องเผชิญกับวัยเด็กที่ยากลำบากในอเมริกาจากการถูกปฏิบัติเหมือนคนแปลกหน้า เพราะรูปลักษณ์ที่แตกต่างและสถานการณ์เช่นนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันในประเทศไทย เพราะแม้ว่าหน้าตาของเธอจะเป็นคนเอเชีย แต่ภายในของเธอนั้นเป็นคนต่างชาติโดยสิ้นเชิง แน่นอนว่าการรับบุตรบุญธรรมจากต่างประเทศไม่ใช่เรื่องแปลก หลายประเทศให้การรับเลี้ยงบุตรจากต่างประเทศ และผู้ที่ส่งเด็กมาก็มีเหตุผลของพวกเขา ดังนั้นเราจึงไม่ได้มีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อประเทศไทยเพียง เพราะเรื่องที่พิมดาวถูกส่งมาเป็นบุตรบุญธรรม ปัญหาอยู่ที่กระบวนการรับเลี้ยงพิมดาว ดิฉันไม่มีวันลืมวันที่ได้พบกับพิมดาวครั้งแรก ความคิดที่จะได้พบกับสมาชิกใหม่ของครอบครัวทำให้ดิฉันตื่นเต้นมาก แต่ไม่นานนักดิฉันก็ต้องเผชิญกับความจริงที่แตกต่างจากที่คาดฝันไว้อย่างสิ้นเชิง ท่าทีของเจ้าหน้าที่สถานสงเคราะห์นั้นดูเย็นชาและไร้ความรู้สึกอย่างมาก พวกเขาส่งพิมพ์ดาวให้ดิฉันแล้วพูดว่า กรุณาเซ็นชื่อตรงนี้ค่ะ จากนั้นกระบวนการก็เสร็จสิ้น น้ำเสียงและโทนเสียงของพวกเขาเย็นชาจนน่าตกใจ เจ้าหน้าที่ไม่ได้แสดงความอาลัยอาวรณ์หรือให้พรใดๆกับพิมดาวเลยนับตั้งแต่ที่เราอุ้มเธอออกมาทั้งๆที่พวกเขาควรจะเป็นคนที่ดูแลลูกสาวของเรามาจนถึงอายุสามขวบทำไมถึงได้เย็นชาขนาดนี้สามปีที่ผ่านมาของพิมดาวเป็นอย่างไรเธอได้รับความรักความอบอุ่นจริงๆหรือคำถามเหล่านี้ทำให้ดิฉันทุกข์ใจมากแน่นอนว่าตอนนี้ดิฉันรู้แล้วว่าทำไมเจ้าหน้าที่สถานสงเคราะห์ในตอนนั้นถึงได้เย็นชากับพิมดาวและพวกเราขนาดนั้นตอนที่พิมดาวบอกว่าจะไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศไทยดิฉันยังไม่รู้แต่หลังจากเวลาผ่านไปนานขนาดนี้ตอนนี้ดิฉันเข้าใจเหตุผลนั้นแล้วเจ้าหน้าที่เหล่านั้นจงใจแสดงท่าทีเย็นชากับพิมดาวที่กำลังจะจากไปและกับพวกเราก็เช่นกันเมื่อไม่กี่วันก่อนดิฉันได้มีโอกาสโทรศัพท์คุยกับคนจากสถานสงเคราะห์เก่าแม้ว่าจะผ่านไปหลายสิบปีแล้วแต่พวกเขาก็ยังจำพิมดาวได้และพวกเขายังบอกอีกว่าหลังจากที่เราอุ้มพิมดาวไปแล้วเจ้าหน้าที่ในสถานสงเคราะห์ต่างก็ร้องไห้กันเป็นเวลานานและสวดภาวนาทุกวันขอให้พิมดาวได้พบกับพ่อแม่ที่ดีและมีชีวิตที่มีความสุขอย่างไรก็ตามในตอนนั้นดิฉันไม่เข้าใจความรู้สึกของพวกเขาจึงเข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศไทยมาเป็นเวลานานเนื่องจากรูปลักษณ์ของพิมดาวแตกต่างจากครอบครัวผมบลอนด์ตาสีฟ้าของเราอย่างมากเราจึงไม่ได้ปิดบังความจริงที่ว่าพิมดาวเป็นลูกบุญธรรมพิมดาวรู้ว่าเธอถูกรับเลี้ยงมาตั้งแต่ก่อนเข้าโรงเรียนแต่พิมดาวก็เป็นน้องคนสุดท้องที่ได้รับความรักเสมอมาพิมดาวก็รู้เรื่องนี้ดีดังนั้นเธอจึงไม่รู้สึกอับอายที่ตนเองถูกรับเลี้ยงมาแต่หลังจากเข้าโรงเรียนสถานการณ์ก็เปลี่ยนไป เรื่องราวที่พิมดาวประสบในโรงเรียนนั้นส่วนใหญ่ดิฉันจะรับรู้ผ่านทางคุณครูทุกครั้งที่คุณครูโทรมาดิฉันก็จะรู้สึกไม่สบายใจตามที่คุณครูเล่าเมื่อเด็กๆถามพิมดาวว่าเธอมาจากไหนพิมดาวก็จะตอบว่ามาจาก Providence เด็กๆก็จะถามกลับว่าไม่ใช่สิเธอมาจากประเทศอะไรพิมดาวของเราเป็นพลเมืองอเมริกันที่มีสัญชาติอเมริกันนะเด็กเหล่านั้นเห็นผมสีดำและตาสีเข้มของพิมดาวก็ตัดสินไปแล้วว่าเธอไม่ใช่คนอเมริกันที่น่ากลัวไปกว่านั้นยังมีคำพูดที่ว่าทำไมตาของเธอถึงเป็นแบบนั้นตาดำขนาดนั้นเหมือนตาคนตายเลยทำไมเธอไม่มีตาสองชั้นคนที่มีตาสองชั้นคือยีนด้อยคนเอเชียด้อยกว่านะพี่สาวของเธอทุกคนหน้าตาเหมือนพ่อแม่หมดเลยแต่เธอไม่เหมือนเลยสักนิดพูดตามตรงสิอยู่บ้านรู้สึกเหมือนถูกกีดกันไหมฮ่าฮ่าใหญ่โง่เมื่อคิดว่าพิมดาวของเรากลัวว่าแม่จะเจ็บปวดจึงไม่กล้าเล่าเรื่องการถูกกระทำเช่นนี้ให้ฟังและต้องทนทุกข์อยู่คนเดียวตอนนี้คิดถึงทีไรก็ยังรู้สึกเจ็บปวดเหมือนใจจะขาดมีครั้งหนึ่งที่แขนของพิมดาวมีรอยเล็บข่วนและมีเลือดซิบๆดิฉันคิดว่าเด็กที่โรงเรียนทำอะไรที่เกินกว่าการกลั่นแกล้งทางวาจาเสียแล้วจึงตกใจมากแต่ปรากฏว่านั่นเป็นผลมาจากการที่พิมดาวอยากให้ผิวของตนเองขาวขึ้นจึงเกาตัวเองอย่างบ้าคลั่งพิมดาวร้องไห้แล้วพูดว่าแม่คะหนูอยากมีผิวขาวเหมือนคนในครอบครัวของเราบ้างทำไมหนูถึงไม่เหมือนพี่น้องพ่อกับแม่เลยคะในเวลาเช่นนี้ดิฉันก็มีความคิดแบบเด็กๆว่าบางทีเราไม่ควรพาพิมดาวมาที่อเมริกาเลยปล่อยให้เธอถูกพ่อแม่คนอื่นรับเลี้ยงที่ประเทศไทยอาจจะดีกว่าแต่ที่น่าประหลาดใจก็คือแม้ว่าพิมดาวจะถูกเหยียดหยามเช่นนี้แต่เธอกลับไม่เกลียดอเมริกากลับอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับรากเหง้าของตนเองมากขึ้นพิมดาวมักจะพูดกับดิฉันว่าแม่ขาหนูสงสัยจริงๆว่าที่ที่หนูเกิดเป็นอย่างไรทุกครั้งที่เธอพูดแบบนี้ดิฉันก็ไม่รู้จะตอบอย่างไรดีและรู้สึกกลุ้มใจ แต่หลังจากเห็นดิฉันแสดงท่าทีที่ไม่สบายใจพิมพ์ดาวจึงเริ่มปฏิเสธวัฒนธรรมไทยเมื่อเติบโตขึ้น ในตอนนั้นดิฉันไม่มีความรู้สึกที่ดีต่อประเทศไทยเลย เวลาผ่านไปพิมพ์ดาวเติบโตจากเด็กประถมเป็นนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย ในช่วงเวลานี้สถานะของประเทศไทยในอเมริกาก็คงจะสูงขึ้นมาก ดังนั้นสำหรับพิมพ์ดาวที่ไม่เคยหลุดจากอันดับหนึ่งผู้คนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ความฉลาดของพิมพ์ดาวเป็นเพราะเธอมีเชื้อสายไทย คนไทยมีความคิดสร้างสรรค์และเก่งกาจ สมองของคนไทยเรื่องเรียนนี่ต้องยอมรับจริงๆ แต่พิมพ์ดาวไม่อยากได้ยินคำพูดแบบนี้ เธอมักจะมาพูดกับดิฉันว่า แม่คะหนูไม่ใช่คนไทย แต่พวกเขาก็เอาแต่พูดว่าหนูเรียนเก่งเพราะเป็นคนไทย หนูไม่อยากฟังจริงๆ ด้วยเหตุนี้ประเทศไทยจึงกลายเป็นคำต้องห้ามในบ้านของเรา แน่นอนว่าเมื่อพิมพ์ดาวโตขึ้นดิฉันก็เริ่มคิดว่าบางทีพิมพ์ดาวควรจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรากเหง้าของตนเอง ดิฉันเริ่มกังวลว่าแม้พิมพ์ดาวจะเจ็บปวดก็ควรจะให้เธอเผชิญหน้าและยอมรับรากเหง้าของตนเอง แต่ดิฉันเป็นแม่ที่บกพร่องมาก เพราะไม่อยากให้พิมพ์ดาวเจ็บปวดไปมากกว่านี้ จึงพยายามที่จะเพิกเฉยต่อเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย ช่างเป็นความคิดที่โง่เขลาจริงๆ เวลาผ่านไปพิมพ์ดาวเรียนเอกการประกอบการร้านอาหารที่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งนั้น บอกตามตรงว่าทั้งดิฉันและทุกคนต่างก็รู้สึกแปลกใจ เธอเรียนเก่งขนาดนี้ทำไมไม่เป็นหมอหรือทนายความล่ะ ทำไมถึงเลือกเดินสายร้านอาหารและทำอาหาร แม้ว่ามหาวิทยาลัยแห่งนั้นจะเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียง แต่ก็ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับฮาร์วาร์ดหรือออกซฟอร์ด แต่พิมพ์ดาวบอกว่าตอนที่เธอช่วยงานในร้านอาหารของพวกเราสองสามีภรรยาเธอได้สัมผัสกับประสบการณ์ของการถูกยอมรับอย่างที่เธอเป็น และนั่นทำให้เธอใฝ่ฝันที่จะเดินบนเส้นทางนี้มาโดยตลอด เธอบอกว่าคนที่ทานอาหารไม่ได้มองหน้าเชฟ แต่มองที่อาหาร ดังนั้นรูปลักษณ์ของเชฟจึงไม่สำคัญ ตัดสินกันที่รสชาติของอาหารเท่านั้น นี่คือเสน่ห์ของการทำอาหาร เมื่อเห็นพิมพ์ดาวพูดอย่างภาคภูมิใจด้วยแววตาเป็นประกายว่าเธอจะรับช่วงต่อร้านของเราและขยายร้านให้ใหญ่ขึ้นดิฉันก็ยอมให้เธอเรียนเอกการประกอบการร้านอาหาร แต่ถึงแม้ว่าพิมพ์ดาวจะเข้าเรียนด้วยคะแนนอันดับหนึ่ง แต่ในชีวิตในมหาวิทยาลัยก็ยังคงมีความไม่สะดวกสบายอยู่บ้างเพราะทุกวิชา ทุกการฝึกงาน จะต้องมีอาหารไทยปรากฏขึ้นมาหนึ่งเมนูเสมอ และนักเรียนทุกคนก็จะถามพิมพ์ดาวอย่างเป็นธรรมชาติทุกครั้งที่อาหารไทยปรากฏขึ้นมาว่า รสชาติอาหารเป็นยังไงบ้าง ในฐานะคนไทยคิดว่ารสชาติเป็นยังไง พิมพ์ดาวบอกว่า ฉันเป็นคนอเมริกัน ก็ไม่มีประโยชน์ในสถานการณ์เช่นนี้ มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น เราได้ยินมาว่าจะมีการจัดสัมมนาในหัวข้อ วัฒนธรรมอาหารโลกกับการผสมผสานกับอาหารสมัยใหม่ ในพื้นที่ เมื่อเร็วๆนี้ยอดขายของร้านอาหารลดลงอย่างต่อเนื่อง สัมมนาครั้งนี้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาเมนูใหม่ๆได้ พอดีกับที่พิมพ์ดาวของเราก็ได้เข้าร่วมเป็นตัวแทนนักศึกษาใน session ที่หนึ่งของสัมมนาด้วย ความคิดที่ได้ทั้งเข้าร่วมสัมมนาและได้เห็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมของลูกสาวทำให้ดิฉันตื่นเต้นมาก ในสัมมนาพิมพ์ดาวจะต้องสุ่มจับฉลากเลือกประเทศและนำเสนอเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารของประเทศนั้น เป็นการจับฉลากก่อนเริ่มสัมมนาและนำเสนอทันทีหลังจากสัมมนาเริ่ม ไม่มีเวลาเตรียมตัวในการนำเสนอมากนัก ที่สุดอาจจะประมาณ สามสิบ นาที แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเพราะประเทศที่ได้รับเลือกเป็นหัวข้อนำเสนอในสัมมนาล้วนเป็นประเทศที่คนทำอาหารควรรู้จักขอเพียงมีความรู้พื้นฐานเพียงพอก็สามารถนำเสนอได้ทันทีและนักศึกษาที่เข้าร่วมสัมมนาก็ล้วนแต่อัจฉริยะทั้งนั้นแต่นี่มันเป็นพรหมลิขิตอะไรกันนะลูกสาวของดิฉันที่พยายามจะหนีจากประเทศไทยมาโดยตลอดกลับถูกประเทศไทยผูกมัดราวกับเชือกอยู่เสมอใช่แล้วพิมดาวจับฉลากได้ประเทศไทยและเป็นลำดับแรกด้วยพิมดาวจงใจหลีกเลี่ยงประเทศไทยมาโดยตลอดดังนั้นเธอจึงไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยมากนักในที่สุดพิมดาวก็ตัดสินใจเปรียบเทียบอาหารฝรั่งเศสที่เธอรู้จักดีที่สุดกับอาหารไทยในการนำเสนอเมื่อเห็นสีหน้าที่หม่นหมองของพิมดาวมโนธรรมที่ดิฉันพยายามหลีกเลี่ยงมาโดยตลอดก็ผุดขึ้นมาอีกครั้งเป็นเพราะดิฉันถูกผูกมัดกับความทรงจำในอดีตหรือเปล่าที่ทำให้พิมดาวมองโลกอย่างมีอคติถ้าดิฉันปล่อยวางความทรงจำในอดีตและให้การศึกษาเกี่ยวกับประเทศไทยอย่างเปิดกว้างมากขึ้นพิมดาวในตอนนี้ก็คงไม่กังวลขนาดนี้ความคิดเหล่านี้ทำให้ดิฉันเจ็บปวดเมื่อถึงลำดับการนำเสนอพิมดาวถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วเดินขึ้นไปบนเวทีพิมดาวกล่าวว่าดิฉันจะเปรียบเทียบวัฒนธรรมอาหารของฝรั่งเศสและไทยและเริ่มนำเสนอโดยเน้นย้ำถึงความยอดเยี่ยมของอาหารฝรั่งเศสเธอพูดอย่างภาคภูมิใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อันยาวนานและชื่อเสียงระดับโลกของอาหารฝรั่งเศสเมื่อนึกถึงคำพูดและสีหน้าของพิมดาวก่อนขึ้นเวทีว่าแม่คะคงไม่มีใครค้านคำพูดของหนูหรอกดิฉันก็รู้สึกโล่งใจขึ้นเล็กน้อยพิมดาวเริ่มเปรียบเทียบฝรั่งเศสและไทยอย่างเป็นธรรมชาติอาหารฝรั่งเศสต้องใช้เทคนิคที่น่าทึ่งการทำซอสด้วยเทคนิคการปรุงที่ประณีตก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นประเทศที่ลองใช้เทคนิคการปรุงอาหารด้วยอุณหภูมิต่ำที่ประเทศอื่นไม่เคยคิดจะทำแต่อาหารไทยนั้นง่ายกว่าอาหารฝรั่งเศสมากแค่ย่างหรือต้มวัตถุดิบเท่านั้นเรียกได้ว่าเป็นวิธีการทำอาหารที่ดั้งเดิมมากในทางกลับกันฝรั่งเศสมีวัตถุดิบที่หลากหลายใช้ชีสหลายร้อยชนิดและสร้างรสชาติที่หลากหลายผ่านวัตถุดิบชั้นสูงอย่างฟัวกราหรือเครื่องเทศในทางกลับกันอาหารไทยค่อนข้างจัดจ้านมีรสเผ็ดและเค็มเป็นหลักแค่กระตุ้นความอยากอาหารไม่ได้ใส่ใจในรสชาติที่ลึกซึ้งนั่นคือสิ่งที่ดิฉันรู้เกี่ยวกับอาหารไทยดิฉันคิดว่าพิมพ์ดาวลูกสาวที่น่าภาคภูมิใจของดิฉันจะได้รับเสียงตบมือคิดว่าจะได้รับคำชมจากอาจารย์ผู้บรรยายแต่สีหน้าของศาสตราจารย์ดูไม่ค่อยดีนักเขาเริ่มพูดกับพิมพ์ดาวด้วยน้ำเสียงที่เย็นชานักศึกษาพิมพ์ดาวลักษณะของอาหารไทยที่คุณค้นคว้ามามีเพียงเท่านี้หรือเมื่อได้ยินน้ำเสียงเย็นชาของศาสตราจารย์ที่ดูจะดีตอนแรกในฐานะแม่ดิฉันก็ตัวสั่นพิมพ์ดาวคงคิดว่าจะถูกดูถูกโดยไม่มีเหตุผลทันใดนั้นเธอก็เริ่มพูดดูถูกประเทศไทยมากขึ้นเท่าที่ดิฉันทราบประเทศไทยไม่มีอาหารที่สร้างขึ้นมาเองศาสตราจารย์คะอาหารไทยส่วนใหญ่ก็ได้อิทธิพลมาจากอาหารจีนและอินเดียมิใช่หรือคะในฐานะคนทำอาหารถือว่าผิดแต่เมื่อเธอพูดประโยคนั้นออกไปบรรยากาศในห้องบรรยายก็เย็นลงสีหน้าของศาสตราจารย์เริ่มแย่ลง จากนั้นศาสตราจารย์ก็พูดเหมือนกำลังตำหนิ ลูกสาว ใครพูดแบบนั้น คงไม่ได้ไปดูมาจากโซเชียลเน็ตเวิร์กหรอกนะ ดิฉันตกใจมาก ไม่คิดเลยว่าพิมพ์ดาวลูกสาวของเราที่เป็นอัจฉริยะไปทุกที่จะเอาแต่เนื้อหาที่แพร่หลายในอินเทอร์เน็ตมาพูด ดิฉันคิดว่าเธอจะทำการค้นคว้าข้อมูลที่ถูกต้องมาอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงคิดว่าหลังจากที่พิมพ์ดาวนำเสนอจบแล้วจะได้รับคำชม แต่เมื่อเห็นพิมพ์ดาวที่พูดอะไรไม่ออกก็ดูเหมือนว่าเธอจะอ้างอิงจากโซเชียลเน็ตเวิร์กจริงๆ นักศึกษามหาวิทยาลัย และยังเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านการประกอบอาหาร ไม่สามารถทำการค้นคว้าข้อเท็จจริงที่ถูกต้องได้นั้นน่าตกใจจริงๆ ข้อกล่าวอ้างที่ว่าอาหารไทยได้รับอิทธิพลมาจากที่อื่นอย่างเดียวนั้นเป็นทัศนคติที่ผิวเผิน ประเทศไทยเป็นดินแดนที่มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ มีวัฒนธรรมอาหารชาววังที่ประณีต วัฒนธรรมอาหารพื้นบ้านในแต่ละภูมิภาคที่หลากหลาย และการผสมผสานในยุคใหม่ ทั้งหมดนี้หลอมรวมเป็นวัฒนธรรมอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย วัฒนธรรมสตรีทฟู้ดของไทย รวมถึงอาหารอย่างผัดไทย ต้มยำกุ้ง และชาไทยที่คนทั่วโลกชื่นชอบในปัจจุบันนี้ล้วนเป็นวัฒนธรรมอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเท่านั้น และถ้าจะเปรียบเทียบก็ควรนำข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบอย่างถูกต้องมา คุณบอกว่าอาหารฝรั่งเศสมีประวัติศาสตร์ยาวนานแต่ไทยไม่ใช่หรือ ดินแดนที่เรียกว่าสยามนี้ ถ้ารวมประวัติศาสตร์ของอาณาจักรต่างๆเข้าไปด้วย ก็เป็นสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายร้อยปี อาหารที่พัฒนามาตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานขนาดนั้นไม่มีทางที่จะไม่ดี และไทยเป็นประเทศที่เก่งในเรื่องการใช้สมุนไพรและเครื่องเทศ มีเทคโนโลยีการหมักดองเพื่อทำน้ำปลาหรือปลาร้า ประเทศที่ใช้เทคโนโลยีซับซ้อนขนาดนี้จะมีแต่เทคนิคการย่างและการต้มได้อย่างไร การแกง การผัด การยำ การนึ่งและเทคนิคอื่นๆที่ซับซ้อนมากมายก็คืออาหารไทย เมื่อมองดูพิมพ์ดาวที่ถูกตำหนิจนหน้าซีดแล้วเดินลงมาจากเวทีดิฉันรู้สึกเหมือนโลกถล่ม ไม่รู้จะปลอบใจพิมพ์ดาวด้วยคำพูดอะไร ไม่สามารถทนให้ศาสตราจารย์ตำหนิลูกสาวที่เป็นเด็กฉลาดได้เลยจริงๆ ไม่นานหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นดิฉันก็ได้ยินจากพิมพ์ดาวเกี่ยวกับเรื่องการไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศไทย ดิฉันแสดงความคิดเห็นคัดค้านอย่างระมัดระวัง ปรากฏว่าศาสตราจารย์ที่ปรึกษาของพิมพ์ดาวได้ยินข่าวของพิมพ์ดาวแล้วจึงเสนอแนะ นักศึกษาพิมพ์ดาว ผมได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นในสัมมนา ครั้งนี้เพราะเรื่องนั้นเกือบจะทำให้สถานะของโรงเรียนเราสั่นคลอน แต่ผมรู้ว่านักศึกษาพิมพ์ดาวเก่งแค่ไหน จึงอยากจะให้โอกาส คุณรู้ไหมว่าครั้งนี้โรงเรียนของเราได้ทำข้อตกลงแลกเปลี่ยนนักศึกษากับมหาวิทยาลัยชื่อดังของไทย ขอให้นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนนี้ได้เห็นด้วยตาตัวเองแล้วนำเสนออีกครั้งต่อนักศึกษา หวังว่าคุณจะตระหนักว่าคนทำอาหารไม่ควรมีอคติต่ออาหารและวัตถุดิบ เมื่อได้ยินศาสตราจารย์พูดเช่นนี้ดิฉันก็ไม่สามารถคัดค้านการไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศไทยได้อย่างไม่มีเงื่อนไข ตอนนี้ถึงเวลาที่ดิฉันจะต้องตอบสนองต่อเสียงในใจของตัวเองแล้ว ดิฉันสาบานกับพิมดาวลูกสาวของเราว่า พิมดาว ลูกรักของแม่ แม่รู้ว่าตอนเด็กๆหนูอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยมาก แต่ประสบการณ์ที่ได้เจอในประเทศไทยที่เย็นชาตอนไปรับหนูมาทำให้แม่ผิดหวัง ความรู้สึกของแม่กลายเป็นยาพิษ ถ้าหนูมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อประเทศไทย แม่ขอโทษอย่างจริงใจ ขอให้หนูไปประเทศไทย ไปสัมผัสกับประเทศที่ลูกสาวของเราเกิดและประเทศที่เป็นรากเหง้าของลูกสาวเรา ประเทศไทย แม่จะสนับสนุนหนูเสมอ แต่ศาสตราจารย์บอกว่าให้ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน ดิฉันจึงคิดว่าพิมพ์ดาวจะได้ไปอย่างแน่นอน แต่ได้ยินมาว่าต้องมีการสัมภาษณ์และมีนักเรียนหลายร้อยคนสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ เมื่อส่งพิมพ์ดาวไปที่โรงเรียนแล้วแอบดูบรรยากาศตึงเครียดยิ่งกว่าการสัมภาษณ์เพื่อเข้ามหาวิทยาลัยเสียอีก ถึงกับมีนักเรียนร้องไห้เพราะสัมภาษณ์ไม่ดี การแข่งขันเพื่อไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศไทยนั้นดูเดือดขนาดนั้นเลยเหรอ ดิฉันแค่ได้ยินมาว่าความนิยมของประเทศไทยสูงกว่าในอดีตมาก ไม่คิดว่าจะถึงขนาดนี้ และมีคนอยากไปประเทศไทยมากขนาดนี้ พิมพ์ดาวจะได้ไปประเทศไทยจริงๆเหรอ ดิฉันถึงกับมีความคิดเช่นนี้ แต่โชคดีจริงๆ พิมพ์ดาวได้ไปประเทศไทย ดิฉันคิดว่าการที่พิมพ์ดาวได้รับเลือกเป็นข่าวดี แต่รอบข้างกลับฮือฮา เพื่อนของพิมพ์ดาวที่มาเล่นที่บ้านพูดอย่างตื่นเต้นว่า โอ้โห พิมพ์ดาว เธอจะได้ไปประเทศไทยแล้ว ไปที่นั่นต้องไปเชียงใหม่แทนฉันด้วยนะ ได้ยินว่าที่นั่นมีวัฒนธรรมที่สวยงามแล้วก็มีอาหารอร่อยๆด้วย ขอร้องล่ะ ช่วยไปสัมผัสแทนฉันหน่อยนะ พิมพ์ดาว เธอเคยดูละครไทยไหม ดาราชายไทยหล่อขนาดนั้น เธอก็ลองไปดูสิเผื่อจะได้เจอเนื้อคู่ ดิฉันถามพิมพ์ดาวว่าตื่นเต้นที่จะไปประเทศไทยไหม เธอบอกว่าไม่ได้คาดหวังอะไร แต่เป็นเพราะเห็นด้วยกับคำพูดของศาสตราจารย์ที่ว่าคนทำอาหารควรเปิดใจรับอาหารทุกชนิด แต่ไม่กี่วันก่อนที่จะไปประเทศไทยก็เกิดเรื่องขึ้น พิมพ์ดาวตกบันไดขาหัก เนื่องจากปัญหาเรื่องวีซ่า จึงต้องเดินทางเข้าประเทศไทยตามวันที่กำหนด ดิฉันจึงยื่นขอวีซ่าฉุกเฉินและเดินทางไปประเทศไทยพร้อมกับพิมพ์ดาว ทันทีที่เหยียบสนามบินสุวรรณภูมิความตึงเครียดที่ไม่คุ้นเคยก็เข้าครอบงำร่างกายและจิตใจของดิฉัน นั่นอาจเป็นเพราะดิฉันได้เหยียบย่างสู่ประเทศที่ดิฉันหลีกเลี่ยงมาเป็นเวลานานด้วยตัวเอง ระหว่างทางนั่งแท็กซี่ไปยังกรุงเทพ ภาพของเมืองที่เห็นจากหน้าต่างรถนั้นแตกต่างจากที่ดิฉันจินตนาการไว้ ตึกระฟ้า รถไฟฟ้า แสงไฟที่งดงาม ผู้คนที่สัญจรไปมาอย่างวุ่นวาย เหมือนกำลังดูนิวยอร์กอยู่เลย แน่นอนว่ามันแตกต่างจากตอนที่ดิฉันกับสามีเดินทางมาประเทศไทยเพื่อรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมอย่างสิ้นเชิง แค่ผ่านไปประมาณ สิบห้า ปี แต่กลับรู้สึกเหมือนเป็นคนละประเทศ พิมพ์ดาวที่มองดูประเทศไทยพูดว่า ประเทศที่ร่ำรวยขนาดนี้ ทำไม ทำไมถึงทิ้งฉันไปอยู่ที่อเมริกาที่ไกลขนาดนี้ แสดงความรู้สึกที่ซับซ้อนออกมา ปกติแล้วจะเป็นประเทศกำลังพัฒนาที่ยากจนที่ส่งเด็กไปรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมในต่างประเทศเป็นจำนวนมาก ดิฉันจึงพูดกับพิมดาวที่พูดแบบนั้นว่า พิมดาว ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปมากจริงๆ และตอนที่เรารับเลี้ยงหนูครั้งแรกประเทศไทยก็ยอดเยี่ยมมาก แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นประเทศที่เจริญแล้วมากกว่าอเมริกาเสียอีก ดิฉันเอาสัมภาระของพิมดาวไปไว้ที่หอพักมหาวิทยาลัยและออกมาเพื่อสำรวจย่านที่พิมดาวจะอาศัยอยู่ต่อไป บริเวณรอบๆมหาวิทยาลัยมีชีวิตชีวาจนถึงดึกดื่น สำหรับดิฉันที่เกิดและเติบโตในพื้นที่ชนบทแล้ว เป็นบรรยากาศที่ปรับตัวได้ยากเล็กน้อย และดิฉันก็มีอายุแล้วจึงเข้าซอยเพื่อหลีกเลี่ยงเสียงดัง บอกตามตรงว่าถ้าเป็นที่อเมริกาคงไม่กล้าคิดที่จะทำแบบนี้เลย การออกไปข้างนอกตอนกลางคืนก็เช่นกัน ยิ่งผู้หญิงเดินเข้าซอยคนเดียวด้วยแล้ว แต่ตอนนั้นเกือบจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศไทยมาเป็นอย่างมาก ดิฉันเข้าไปในซอยเปลี่ยวที่อยู่ห่างจากถนนที่พลุกพล่านพอสมควร นั่นเป็นเพราะความรู้สึกของแม่ที่อยากจะเห็นสภาพแวดล้อมที่ลูกสาวจะอาศัยอยู่ด้วยตาของตัวเอง แต่ในซอยเปลี่ยวมีมอเตอร์ไซคันเล็กๆจอดอยู่ เมื่อเห็นกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่แถวนั้น พวกเขามีบุหรี่ในปากและมองดิฉันขึ้นขึ้นลงลง ดิฉันหยุดเดิน กลัวมากจนอยากจะหันหลังกลับ ได้ยินเสียงวัยรุ่นกลุ่มนั้นเรียกดิฉันเสียงดัง เฮ้ กลัวมากจริงๆ ดิฉันรีบจะเดินออกมา ตอนนั้นเองก็เห็นชายไทยอีกสองคนเดินเข้ามาหาดิฉันจากที่ไกลๆ ตอนแรกดิฉันคิดว่าพวกเขาเป็นพวกเดียวกัน แต่ชายสองคนนั้นซึ่งดูเหมือนจะเป็นอาสาสมัครดูแลความปลอดภัยในชุมชนได้ถือกระบองไฟสีแดงเดินเข้ามาหาดิฉันแล้วถามเป็นภาษาอังกฤษว่า ไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นก็พูดว่า เราจะเดินไปส่งคุณจนถึงที่คุณจะไป ชายสองคนที่เดินมากับดิฉันให้ผ้าเช็ดหน้ากับดิฉันและพูดกับดิฉันที่เหงื่อเย็นไหลว่า เช็ดเถอะนะครับ พวกเขาพูดภาษาอังกฤษได้ดีมาก ดิฉันจึงขอบคุณและพูดแบบนี้ว่า วันนี้ลูกสาวของดิฉันมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศไทย ดิฉันออกมาดูว่าที่ที่ลูกสาวของดิฉันจะอยู่เป็นอย่างไร เจอเรื่องแบบนี้ก็กลัวนิดหน่อย ดิฉันรู้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลอดภัยแต่ ไม่ใช่ว่าคนไทยทุกคนใจดีเหรอคะ ตอนนั้นชายสองคนที่ช่วยดิฉันยิ้มเล็กน้อยและพูดคำพูดที่น่าประทับใจออกมาว่า ที่ไหนก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่อย่าให้คนไม่ดีไม่กี่คนทำให้คุณมองประเทศเราในแง่ร้ายเลยนะครับ คนไทยส่วนใหญ่ใจดีและยินดีต้อนรับเสมอ เมื่อได้ฟังเรื่องราวเช่นนั้นดิฉันรู้สึกดีขึ้นมากและเข้าใจว่าเราไม่สามารถตัดสินคนทั้งประเทศจากพฤติกรรมของคนเพียงไม่กี่คนได้ หลังจากนั้นดิฉันก็ได้ใช้เวลาสามวันสี่คืนกับพิมดาวและได้สัมผัสกับประเทศไทยในหลากหลายแง่มุม แต่หลังจากเหตุการณ์ในซอยวันแรกทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ลูกสาวของเราก็บอกว่าชีวิตดีมากแล้ว ดิฉันก็ทิ้งพิมดาวไว้ที่ประเทศไทยและกลับมายังสหรัฐอเมริกาอีกครั้ง กลับมาแล้วจริงๆก็คุยโทรศัพท์กับพิมดาวทุกวัน ความรู้สึกของพิมดาวที่มีต่อประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน แน่นอนว่าเป็นไปในทางที่ดี แม่คะ บอกตามตรงว่าใครดูก็เป็นคนเอเชียแต่พูดภาษาไทยไม่ได้ ไม่เข้าใจวัฒนธรรมไทย จะถูกมองเป็นคนนอกหรือเปล่าคะ ที่อเมริกามักจะเป็นแบบนี้ แต่เพื่อนชาวไทยไม่เป็นแบบนั้นเลย ฉันบอกเพื่อนๆว่าตอนสามขวบถูกรับเลี้ยงมาที่อเมริกา พวกเขาฟังแล้วบอกว่า ถึงแม้เธอจะโตที่อเมริกา เราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน พิมดาวบอกว่าเหมือนกับที่อเมริกามีพี่สาวพี่ชาย ที่ประเทศไทยก็เหมือนมีพี่น้องเหมือนกัน ดีใจมาก และเพื่อนเหล่านั้นเมื่อได้ยินเรื่องที่ถูกกลั่นแกล้งที่อเมริกาก็รู้สึกเจ็บปวดใจไปด้วยกันจริงๆ แล้วก็พาพิมดาวไปสัมผัสประสบการณ์ต่างๆ มากมาย พิมดาวกับเพื่อนๆท่องเที่ยวไปทั่วประเทศไทยอย่างมีความสุขแค่ไหน เรียนจบแล้ว ปิดเทอมก็ไม่กลับมา ดิฉันบอกว่าจะไปประเทศไทยโดยตรงก็เดินทางไปประเทศไทย เมื่อไปถึงประเทศไทยได้เจอกับพิมดาวลูกสาวของเรา จริงๆ แล้วช่วงนั้นหน้าตาสดใสขึ้นมาก ดิฉันถามว่า ไม่คิดถึงแม่เลยใช่ไหม พิมดาวบอกว่าทำไมจะไม่คิดถึงแม่ล่ะคะ หนูมีสิ่งที่อยากให้แม่ได้ลองสัมผัสด้วยแหละ แล้วก็พาฉันไปร้านอาหารแห่งหนึ่ง พิมดาวสั่งอาหารที่เรียกว่า ข้าวขาหมู ความตกใจเมื่อได้เห็นและได้ลองชิมข้าวขาหมูครั้งแรกยังคงสดใสมาจนถึงทุกวันนี้ แค่วางบนข้าว ราดด้วยน้ำพะโล้สีน้ำตาลเข้ม ดูไม่น่าอร่อยเลยสักนิด พิมดาวปลอบฉันว่า แค่ลองชิมดูสักคำ ดูน้ำราดที่ค่อนข้างมัน สีน้ำตาล และเนื้อหมูที่เปื่อยยุ่ยเหมือนอาหารที่ดูธรรมดามาก ข้าวธรรมดาธรรมดาควรจะสดชื่น แต่ข้าวขาหมูที่พิมดาวให้ฉันกินนั้นไม่รู้ทำไมถึงกินไม่ลงเลย ฉันทำหน้าเศร้าแล้วพูดกับพิมดาวว่า พิมดาว แม่เข้าใจความตั้งใจของหนูนะ แต่แม่กินไม่ลงจริงๆ แต่พิมดาวบอกว่าเธอก็คิดแบบเดียวกันแต่แค่ลองชิมสักคำ ความคิดก็จะเปลี่ยนไป ขอร้องให้ลองท้าทายดูสักครั้ง ฉันหายใจเข้าลึกๆ และตักไปหนึ่งช้อน คิดแค่ว่าฟังความปรารถนาของลูกสาวสักครั้ง แต่จริงๆ แล้ว เมื่อได้กินเข้าไปหนึ่งคำ รู้สึกว่าชีวิตขาดทุนไปมาก พิมดาวทำหน้าเหมือน เห็นไหมล่ะ อย่างภูมิใจ ฉันเริ่มจากข้าวขาหมูแล้วก็ชิมต้มยำกุ้ง แกงเขียวหวาน และกับข้าวต่างๆ อีกมากมาย เพลิดเพลินกับอาหารที่คนไทยชอบกินอย่างเต็มที่ หลังจากวันนั้นฉันก็หลงใหลในอาหารไทยอย่างสมบูรณ์แบบ ทำไมศาสตราจารย์ในงานสัมมนาถึงมีปฏิกิริยาที่อ่อนไหวขนาดนั้นเมื่อเปรียบเทียบอาหารฝรั่งเศสกับอาหารไทย ฉันเข้าใจแล้ว ไม่มีอาหารใดที่ต้องใช้ความพยายามและความซับซ้อนมากกว่าอาหารไทยอีกแล้ว และเครื่องแกงกับเครื่องปรุงก็หลากหลาย รสชาติอร่อยมาก ฝรั่งเศสแม้ว่าจะมีซอสและเครื่องเทศหลายชนิด แต่จริง ๆ แล้วอาหารจานหนึ่งไม่ได้ใส่วัตถุดิบมากมาย แต่ประเทศไทยทำอาหารจานหนึ่งต้องใส่ทั้งพริก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด น้ำปลา น้ำตาล และวัตถุดิบนับไม่ถ้วน แค่เครื่องปรุงพื้นฐานก็มีหลากหลายแล้ว ที่สำคัญที่สุดคือใส่ของมากมายขนาดนี้ แต่รสชาติกลับกลมกล่อมอย่างน่าทึ่งจริง ๆ ระหว่างที่ฉันอยู่ที่ประเทศไทย ฉันเพลิดเพลินกับอาหารไทยด้วยความคิดที่ว่าจะต้องกินอาหารไทยให้ครบทุกอย่าง เมื่อเวลาผ่านไป ก็นึกถึงครอบครัวที่อเมริกาที่กินแต่อาหารที่เต็มไปด้วยไขมัน ฉันจึงตัดสินใจครั้งใหญ่ คือจะเพิ่มอาหารไทยในร้านอาหารที่เปิดในอเมริกา จริงๆ แล้วหลังจากนั้นเมื่อพิมดาวจบชีวิตนักเรียนแลกเปลี่ยนในประเทศไทยและกลับมา เธอก็ได้นำสูตรอาหารมากมายมาปรับใช้ในร้านอาหารของเราจริงๆ แล้วในอเมริกา อาหารไทยเป็นอาหารที่ล้ำค่ามาก จากร้านอาหารแห่งหนึ่งใกล้บ้านเราก็สามารถเห็นได้ ปัจจุบันในอเมริกาไม่เพียงแต่มีร้านอาหารไทยมากมาย ยังเกิดกระแสความนิยมอาหารไทยอีกด้วย ฉันไม่รู้นะ แต่การที่อาหารไทยได้รับความนิยมขนาดนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้ว แต่เมื่อเทียบกับความต้องการแล้วจำนวนร้านอาหารที่ทำรสชาติที่เป็นจริงชัดเจนว่าไม่เพียงพอ สาเหตุก็คืออาหารไทยนั้นทำยากมาก ถ้าไม่ใช่คนไทยแล้วล่ะก็ แม้แต่จะเลียนแบบก็ไม่กล้าคิดเลย ประเภทของสมุนไพรก็มีหลายชนิด เครื่องแกงที่ใส่ในอาหารก็หลากหลาย คนที่ไม่รู้ว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างต่างกันอย่างไรจะทำอาหารไทยได้อย่างไร เคยกินแกงเขียวหวานที่คนต่างชาติเลียนแบบมั่วๆก็แค่ระดับที่เอากะทิมาผสมกับผงกะหรี่เท่านั้น แต่พิมดาวที่กลับมาจากประเทศไทยบอกว่านี่เป็นอาหารที่เธอประทับใจมากที่สุดและได้เตรียมต้มข่าไก่ ผัดไทย และอาหารอื่นๆอีกมากมาย พวกเราวันนั้นเธอได้แสดงอาหารที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต วันนั้นครอบครัวเรากินกันทั้งน้ำตาเลย กินกันอย่างอร่อยมาก พิมดาวบอกว่าร้านของพ่อกับแม่ขายของแบบนี้จะดีมากแล้วสอนวิธีทำอาหารให้พวกเรา แต่จริงๆแล้วก็เกิดเรื่องมหัศจรรย์ขึ้น แม้แต่ป้ายร้านก็ยังไม่ได้เปลี่ยน แค่ติดกระดาษที่เขียนว่า อาหารไทยแท้ที่หน้าต่าง คนก็แห่กันมาอย่างบ้าคลั่ง และนี่ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว ลูกค้าที่มาเมื่อวาน วันนี้ก็มา พรุ่งนี้ก็มา ปากต่อปาก สองเดือนผ่านไป เวลารอคิวโดยเฉลี่ยเกินสองชั่วโมง กลายเป็นร้านยอดนิยม ลูกค้าที่ไม่เคยชื่นชมรสชาติที่เข้มข้นขนาดนี้เป็นครั้งแรก โดยเฉพาะซุปต้มยำนี่สุดยอดจริงๆ เป็นรสชาติที่พิเศษจริงๆ รสชาติของวัตถุดิบทุกอย่างผสมกันอย่างลงตัว นี่คือลักษณะของอาหารไทย ไม่มีวัตถุดิบใดที่โดดเด่นเกินไป ไม่มีอะไรที่ไม่เข้ากัน สุดยอดจริงๆ ผัดไทยก็อร่อยมาก อาหารไทยนี่สุดยอดที่สุดเลย คราวหน้าจะพาเพื่อนมา ใช่แล้ว ก็เลยเกิดเรื่องใหญ่แบบนี้ ร้านของเรามีคนแน่นขนาด ลูกสาวของเราที่จบชีวิตในประเทศไทยและกลับไปเรียนต่อก็จบการศึกษาด้วยผลการเรียนที่ยอดเยี่ยม จริงๆ แล้วทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณประเทศไทย ไม่เพียงแค่นั้น หลังจากที่นักข่าวคนหนึ่งแนะนำร้านของเรา ลูกค้าก็ยิ่งแห่กันมาอีกรอบ ร้านปรับปรุงใหม่สี่เดือนหลังจากลงนิตยสารฉบับนั้น แม้แต่มิชลินไกด์ก็มา ขอบคุณสิ่งนี้ที่ทำให้เราทำเงินได้มากมาย และร้านของเรายังสามารถขยายไปที่ที่ใหญ่ขึ้นได้อีกด้วย พิมดาวบอกว่าระหว่างที่ได้สัมผัสกับวัฒนธรรมและอาหารของไทยกับเพื่อนๆความเข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศไทยที่ฝังรากลึกอยู่ในใจก็หายไป พิมดาวว่างเมื่อไหร่ก็จะไปประเทศไทย บอกว่ามีความผูกพันกับประเทศเกิดของตนเองอย่างลึกซึ้ง และเมื่อไม่นานมานี้เธอก็ได้ไปหาหน่วยงานที่ส่งเธอมาเป็นบุตรบุญธรรมด้วยตัวเอง ฉันกังวลว่าพิมดาวจะได้รับการปฏิบัติที่เย็นชาที่นั่นแต่ก็ได้ยินข่าวที่น่าประหลาดใจจริงๆ เมื่อเห็นพิมดาว ผู้อำนวยการของสถานสงเคราะห์ก็พูดว่า หนูคือพิมดาวใช่ไหม เรียกชื่อไทยของพิมดาว เด็กอายุสามขวบที่จากไปยี่สิบกว่าปีแล้ว ท่านก็นึกขึ้นได้และเริ่มร้องไห้ พิมดาวก็ร้องไห้เช่นกัน ปลดปล่อยความเจ็บปวดทั้งหมดที่สะสมอยู่ในใจมานาน แล้วถามคุณครูว่าทำไมตอนที่เธอจากไปถึงได้เย็นชาขนาดนั้น คุณครูพูดแบบนี้ จนถึงตอนนี้ ส่งเด็กไปนับไม่ถ้วน ตอนที่เด็กๆจากไป ถ้าไม่ทำตัวเย็นชา ก็ไม่สามารถทำงานนี้ได้นาน ฉันรู้เรื่องนี้ดี ตอนที่ทำงานนี้ครั้งแรก ส่งเด็กไปคนหนึ่งแล้วร้องไห้เป็นเดือน ถึงแม้ฉันจะทำตัวเย็นชาขนาดนั้น ฉันก็ยังจำเด็กๆที่ฉันส่งไปรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมได้เสมอ ฉันจำพิมพ์ดาวได้ ตอนที่หนูเริ่มเดินครั้งแรก เมื่อได้ยินคำพูดนั้นส่งมาถึงฉัน รู้สึกขอโทษจริงๆ ดังนั้นต้องขอบคุณพิมพ์ดาวที่ทำให้ได้คุยโทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่สถานสงเคราะห์และได้รู้ว่าฉันเข้าใจผิดมานานแค่ไหน พิมพ์ดาวบอกว่าเธอไม่คิดว่าตนเองเป็นคนแปลกหน้าอีกต่อไป ที่อเมริกาก็เป็นคนอเมริกันอย่างภาคภูมิใจ และพิมพ์ดาวที่มีสายเลือดไทยก็มีความผูกพันกับประเทศเกิดของตนเองอย่างลึกซึ้ง มองว่าประเทศไทยเป็นบ้านเกิด ฉันเชื่อมั่นว่าถ้าพิมพ์ดาวไม่ใช่สายเลือดไทยแต่เป็นเด็กสายเลือดจีนหรือประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คงจะไม่เติบโตมาเป็นแบบนี้ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ให้โอกาสที่ยิ่งใหญ่แก่ครอบครัวของฉันและลูกสาวของฉัน ขอบคุณประเทศไทยจริงๆ ขอบคุณประเทศไทยที่ทำให้ฉันได้โอบกอดลูกสาวที่ล้ำค่าของเรา ขอบคุณประเทศไทยที่เป็นเหมือนจิตวิญญาณของฉันเสมอมา ขอบคุณค่ะ ใช่แล้ว เรื่องราวของวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ พิมพ์ดาวของเราที่ถูกรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมในอเมริกา เติบโตขึ้นมาอย่างดีและได้กลับมาผูกพันกับประเทศไทยอีกครั้ง พิมพ์ดาวเป็นคนไทยที่มีสายเลือดไทยอย่างแท้จริง ขอให้มีแต่วันที่มีความสุขต่อไปนะคะ ทุกคนคิดว่าเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ถ้าชอบเรื่องราวนี้ กรุณากดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ การติดตาม การกดไลค์ และการสนับสนุนของทุกคนเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการทำวิดีโอของเราค่ะ ในอนาคตเราจะพยายามต่อไปเพื่อนำเสนอข้อมูลที่รวดเร็วและแม่นยำมากยิ่งขึ้นให้กับทุกคน ขอบคุณค่ะ